สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ วันนี้ส่งกับ Nissan Teana ครับผมสตาร์ทรถครับ เมื่อสตาร์ทรถนะครับ ตัว Daylight ทำงานทันทีนะครับ คันนี้นะครับ ลูกค้าได้เข้ามาในการอัปเกรดความสว่างครับ ด้วยชุดโปรเจคเตอร์ bi-xenon นะครับผมตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์ก็ 8.1 ครับพร้อมด้วย ballast FAST10 55 วัตต์นะครับผม เปิดไฟหรี่ครับ เมื่อเปิดไฟหรี่ครับก็ติดเป็นวงแหวน BM Style ครับคันนี้นะครับ ลูกค้าได้อัปเกรดชุดหลอด LED ตัดหมอกด้านล่างแล้วนะครับ เพิ่มความสว่างนะครับผม ขอทางครับ ไฟเลี้ยวนะครับเป็นแบบ turning ไฟเลี้ยววิ่งสวยๆนะครับ ปิดขอทางครับ เปิดไฟต่ำครับ เมื่อเปิดไฟต่ำครับโปรเจคเตอร์ทำงานทันทีนะครับ โปรเจคเตอร์ครับเป็น bi-xenon สูงต่ำในตัวครับไฟสูงครับ เดี๋ยวเรามาชมแสงหลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งแล้วนะครับ เราคมๆนะแสงเข้มๆนะครับเปิดประตูนี้ระหว่างหลังซอยครับชมแสงแบบตัวรถกันนะครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถสว่างไม่ต่างกันเลยนะครับทางร้านมีข้อตั้งไฟระดับมาตรฐานลูกค้าท่านสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเฟซบุ๊ก BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับ ครับผมครับ